โอ้ นายแน่มาก ท่านครับวันนี้ก็ เป็นไงบ้างวันนี้เป็นครั้งแรกของพวกเราที่ได้เห็นภาพใหญ่ของเจเน็ตตื่นเต้นไหม แล้วเป็นครั้งแรกนะครับช่วงนี้มากในหนึ่งปีเนี่ยคุณสกอตกับคุณแมนดี้ยังไม่ได้มาครั้งนี้ครั้งแรกคุณได้เจอคุณสกอตกับคุณแมนดี้น่ารักไหม นะครับ ก่อนขึ้นเวทีเนี่ยผมก็ไม่ทราบว่าเราจะทำอะไรดีก็เลยทำเป็นอย่างเดียวทำเป็นแบบนี้ นะครับ งานเดอะสตาร์ จะเป็นงานที่ทำให้เรานะครับรู้ว่าเราอยู่ตรงไหน ในการ achieve แต่ละตำแหน่ง ยกตัวอย่างตำแหน่งแรกที่เรามีนะครับก็คือ Sapphire ตำแหน่งต่อไป Sapphire Elite ตำแหน่งต่อไป Ruby Director ตำแหน่งต่อไป Emerald Director ตำแหน่งต่อไป Diamond และ Double Diamond ครับใช่พวกเราไหม เพราะนั้นคราวหน้า